สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงกับหมอโบจ้า หมอโบดูดวงสื่อไพ่ Bowtarot นะคะ ก็ มาพบกันค่ะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2566 นะคะ ทั้งเรื่องของการงาน การเงินความรักสุขภาพนะ จะเป็นอย่างไรนะคะในเดือนนี้นะคะ พร้อมแนวทางการเสริมดวงด้วยนะ ว่าจะเสริมดวงอย่างไรให้เฮงให้ปังให้ดวงมันอัพขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ติดขัดน้อยลงนะ อย่าลืมนะคะทุกคนอย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับหมอโบด้วยนะคะ ทีนี้ ใครนะคะดูดวงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะทุกคนจะได้ไม่ว่างจะได้ไม่เหงานะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ การงานนะคะ เรื่องของการงานกันก่อน จะเป็นยังไงชาวราศีกันย์ การงานนะคะ จริงๆเรื่องของการงานนี่มองว่าราบรื่นมากอยู่นะ จะทำอะไรจะลงทุนอะไรหรือจะไปที่ไหนโอ้มองว่าราบรื่นมากๆ แต่ มันจะมีคนใดคนหนึ่งนี่แหละค่ะคอยจับผิดอยู่ คอยอิจฉาคอยจับผิดคอยส่องคอยมองคอยอะไรเราอยู่เนี่ย อยากจะขัดแข้งขัดขาเราเหลือเกินเนี่ยเห็นเราได้ดีไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยให้ระวังคนประเภทนี้นะคะ หรือบางคน อาจจะมีคู่แข่งก็ได้ค่ะ เห็นเราได้ดี <laughs> อยากเลียนแบบอะไรเงี้ยต้องระวังนะคะ ดูซินี่ไงคอย คืองานจะไปได้ดีอยู่แล้วอะวางแผนอะไรต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค้าขายหรืออะไรก็ได้ดีอยู่แล้วอะมันกำลังจะไปอยู่แล้วอะ ก็จะมีคนมาคอยดึงคอยรั้งอยู่เนี่ย ไปทำบุญหน่อยก็ดีนะคะ ชาวราศีกันรู้สึกว่าโอ้โหเจ้ากรรมนายเวรเยอะเหลือเกินนะคะดูเจ้ากรรมนายเวรเยอะจริงๆค่ะ เป็นไพ่วิญญาณนะ ไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางในที่ทำงาน ผีบ้านผีเรือน เจ้าที่เจ้าทาง ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือ อย่าพลาดช่วงนี้ทำบุญบ่อยแล้วก็สวดมนต์นะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิเยอะๆให้กับเจ้ากรรมนายเวรเยอะๆ เพราะว่าอะไรที่มันกำลังจะไปได้ดีเนี่ยมันจะมีตัวมาขัดอยู่ ถ้าไม่มาขัดแบบคนก็มาขัดแบบสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยต้องระวังนะคะ ชาวราศีกันนะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ย เราก็พยายามทำให้มันได้ดีนั่นแหละเนาะ แต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละค่ะว่ามันยังติดขัดอยู่ เนี่ย ถึงแม้ว่า เราก็เป็นคนที่ชอบทำอะไรเสี่ยงๆด้วยสิ อะไรที่มันยากนั่นแหละคือฉัน ชาวราศีกัน แต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่มันยังคงติดขัดอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะว่าไปเสริมดวงค่ะ ไปทำอะไร ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตาม ไหว้ผีบ้านผีเรือนอะไรก็ตามให้เรา ราบรื่นไปกว่านี้นะคะ เพราะยังไง เพราะงานของเรา ธุรกิจของเรา ค้าขายของเรา หรือร้านของเราเนี่ย อะไรก็ตาม มันจะไปได้ดีกว่านี้ ถ้าไม่ติดขัดถ้าไม่ติดขัดกับเจ้ากรรมนายเวรหรือคนที่มาคอยขัดแข้งขัดขาเรา นะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการเงินค่ะจะสอดคล้องกับเรื่องของงานหรือเปล่า เรื่องของการเงินงานบริการดีมากสำหรับใครที่ทำงานกลางคืนงานบริการงานที่ช่วยเหลือผู้คนอะไรต่างๆนี่บอกเลยว่าปังมากๆแล้วเงินดีมากๆนะคะเหนื่อยหน่อยแต่ได้นะช่วงนี้ทำงานหนักเหนื่อยหน่อยแต่ได้โอ้โห ไพ่เงินค่ะ นะอาจจะมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองทรัพย์สินก้อนใหญ่ด้วยนะคะได้มรดกตกทอดได้ อะไรนะเขาเรียกว่าเสียงดวงเสียงโชคเสียงหวยเสียงอะไรก็ตามเนี่ยมองว่าได้ นะดูสิโอ้โห ได้ยังไม่พอมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกื้อหนุนแล้วก็ อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ก็ได้ค่ะที่ทำให้เราจะต้องได้งานนั้นมาแล้วนำพาซึ่งเงินทอง ของดีๆของใหม่ๆเอาเป็นว่าปังนะคะเรื่องของเงินทองชาวราศีกันย์โอ้โหมีแต่เรื่องดีถึงแม้ว่างานมันจะมีคนขัดแข้งขัดขาแต่เรื่องเงินฉันก็เจ๋งไม่แพ้กันจ้าโอ้ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ อ่ะ เรื่องงานไปแล้วเรื่องเงินไปแล้วมาดูเรื่องของความรัก ความรักจะเป็นยังไงชาวราศีกันย์นะของคนมีคู่ก่อนละกันนะคะคนมีคู่ ความรักก็ดีแฮะ ความรักก็ดีแต่จะมีบ้างเล็กๆน้อยๆที่มันหยุมหยิม ขัดอกขัดใจเรานิดๆหน่อยๆแต่ถือว่าก็ดีกว่าที่ผ่านๆมาแล้วกันนะคะนี่ไง ให้ระวังเรื่องของคำพูดนิดนึงนะคะเราอาจจะกดดันมากก็เลยเผลอพูดหลุดปากไปอะค่ะ ก็ทำให้คู่ของเราเสียใจหรือเสียความรู้สึกได้นะ อะไรที่คอยปิดหูปิดตาได้ ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านเถอะค่ะนะคะอย่าไปยึดติดอะไรกับเขามากนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้มีปัญหากันซะเปล่าๆแต่มองดูแล้วก็ยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากหรอกค่ะเรื่องของความรักก็ยังคงแบบ อยู่ไปเรื่อยๆหรือเราอาจจะได้ไปเจอเรื่องอะไรบางอย่างนะคะที่มันไม่ชอบมาพากลแต่เรานิ่งไว้ก่อนเนี่ยฉลาดนะเนี่ยชาวราศีกันย์ แต่ สำหรับคนที่มีคู่คุณก็ยังคงสวยยังเซ็กซี่หรือยังคงมีเสน่ห์กับคู่ของคุณอยู่เสมอไม่ว่าจะทะเลาะกันแค่ไหนก็ตามนะคะแต่ก็ยังคงถือว่าโอเคค่ะเรื่องของความรักความสัมพันธ์ยังไม่มีอะไรที่มา มีปัญหาจนทำให้แบบแตกหักกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะมีแต่ปากเสียงนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของคนโสดกันบ้างค่ะความรักจะเป็นเช่นไรว้าวคนโสดค่ะ ช่วงนี้มีเสน่ห์มากมีเสน่ห์มากเพราะเนื้อทอง <laughs> เพราะเนื้อทองแม่สาวสวยนะคะมีแต่คนมารุมมาตุ้มค่ะช่วงนี้มีเสน่ห์มากถ้า อยากฮอตหน่อยก็ไปในที่ที่มีคนเยอะๆหรืออะไรก็ตามนะคะบอกเลยว่าฮอตมากในช่วงเดือนนี้อาจจะมีคนมาจีบเยอะอยู่เหมือนกันค่ะนะแต่บางทีขี้เกียจอะขี้เกียจแต่งตัว พอดวงขึ้น ก็ขี้เกียจเองซะงั้นเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ขี้เกียจแต่งตัวขี้เกียจออกไปที่อื่นขี้เกียจทำงานขี้เกียจ เยอะเลยค่ะ ก็เลยอ้าวแทนที่จะมีคนมาจีบแทนที่จะมีแฟนกลับกลายเป็น ไม่มีซะงั้นเนี่ยทำตัวเอง <laughs> ทำตัวเองอ่ะเอาเป็นว่าโอ้โหมีเสน่ห์ทั้งเพศเดียวกันและเพศตรงข้าม แต่บอกเลยว่าช่วงนี้คนโสดนะถ้าไม่ขี้เกียจนะถ้าออกไปข้างนอกบ่อยๆนะบอกเลยว่ามีคนมาจีบเยอะมากทั้งคนที่ชอบทั้งคนที่ไม่ได้ชอบทั้งคนที่ตรงสเปคแล้วก็ไม่ได้ตรงสเปคอ่ะเอาเป็นว่า ชาวราศีกันย์บอกว่าไม่ออกไปข้างนอกก็ได้แต่ฉันจะปัดเอา หาในโซเชียลเอามันก็ไม่เท่าออกไปข้างนอกหรอกเพราะแบบออกไปข้างนอกนี่บอกเลยว่าเราจะได้รับความตื่นเต้นมากนะคะชาวราศีกันย์คนโสดนะคะ อ่ะทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของสุขภาพกันค่ะสุขภาพจะเป็นอย่างไรกันบ้าง สุขภาพนี่ไง รู้สึกว่า ช่วงท้อง ช่วงขาเข่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เครียดกังวลปวดหัวค่ะปวดหัว นะแล้วก็ รู้สึกว่าสุขภาพภายในนะโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะช่องท้องมดลูกไม่ค่อยดีกรดแน่นท้องท้องอืดท้องเสีย แล้วก็เรื่องของระบบไหลเวียนเลือดค่ะทั้งผู้หญิงผู้ชายนะอันนี้ระบบไหลเวียนเลือดระบบหัวใจต่างๆเนี่ยไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ ฉะนั้น ก็ดูแลตัวเองให้ดีนะคะออกกำลังกายอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการเสริมดวงกันบ้างสิเสริมดวงอย่างไรให้เฮงให้ปังให้เงินรุ่งให้ความรักโอเค นะคะอ่ะ เสริมดวงเนี่ยมองว่า ให้ทำความสะอาดบ้านค่ะทำให้บ้านไม่รกทำให้บ้านแบบคลีนเข้าไว้นะคะหรือไปล้างห้องน้ำวัดทำความสะอาดวัดค่ะบอกเลยว่าจะปังแน่ๆนะคะทั้งเรื่องของความรักทั้งเรื่องของงานนะคะถ้า ทำดีบอกเลยว่าสูงปี๊ดมากเลยดวงนะดวงขึ้น ดวงขึ้นปี๊ดมากเลยถ้าทำดีถ้าทำบุญบ่อยๆนะคะอะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดว่า ไม่ทำหรือว่าขี้เกียจหรือว่าอะไรเนี่ยแม้กระทั่งความรักอะไรก็จะค่อนข้างที่จะดิ่งอยู่เหมือนกันเพราะนี่เป็นไพ่นรกสวรรค์ นะ อย่าลืมว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานก่อนหน้านี้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยค่อนข้างที่จะเล็งจะจ้องเราอยู่นะคะฉะนั้นต้องเหนือกว่าเขานะดวงเราต้องเหนืออ่ะขึ้นมาอีกแล้วดวงเราจะต้องเหนือกว่าเขามีคนคอยจับผิดอยู่ถ้าไม่ใช่คนก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรไปทำบุญค่ะ ไปทำบุญนะหาอะไรมาเสริมตัวเองได้เสริมเบี้ยหาอะไรมาแก้อะไรก็แก้ไปนะคะเพราะว่า เราต้องทำให้ดวงของเราเหนือกว่าคู่แข่งเหนือกว่าเจ้ากรรมนายเวรไม่อย่างนั้นอ่ะ จะล่วงเอาได้นะอ่ะโอเคไม่ต้องซีเรียสเรื่องของการทำนายนะคะทุกคน อะไรดีก็น้อมรับคำทำนายไปอะไรที่ไม่ดีก็ถือว่าเป็นไกด์นะคะก็คลิปนี้นะคะอย่าลืมนะกด Subscribe นะคะจะได้ไม่พลาดทุกๆดวงทุกๆอย่างที่หมอโบโพสต์ลงนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็ส่งรายละเอียดมาได้เลยนะคะคลิปนี้หมอโบก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ